แม้คนเราจะต่างจิตต่างใจที่เรียกว่านานาจิตตัง บางคนปรารถนาจะดูหนัง บางคนปรารถนาจะดูละครก็แล้วแต่ แต่เมื่อเพ่งผลแห่งความปรารถนาของทุกคนแล้ว ก็คือปรารถนาความสุขเป็นดุจเดียวกัน หัวข้อยอดปรารถนาก็ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ที่เราพูดกันไว้ว่า ร่างกายนะครับ ตัวเราเนี่ยนะครับประกอบด้วยสองส่วนใหญ่ๆก็คือส่วนกายกับใจนะ ยอดปรารถนาเป็นที่ทราบกันแล้วว่าตามธรรมดาของจิตย่อมมีความนึกคิดมีความต้องการอยู่เสมอ การเคลื่อนไหวของจิตนั้นเราอาจกล่าวได้ว่าเป็นการเคลื่อนไหวไปตามความต้องการ หรือจะว่าการเคลื่อนไหวของจิตที่แท้ก็เป็นความต้องการอยู่ในตัวก็ได้ เช่นต้องการจะนอน ต้องการจะลุกขึ้น ต้องการแปรงฟัน ต้องการจะล้างหน้า ต้องการรับประทานอาหาร จนกระทั่งต้องการฟังปาฐกถา ว่าให้กระชั้นในขณะนี้เองจิตของท่านก็เคลื่อนไปตามความต้องการอยู่ทุกขณะ คือต้องการจะฟังดูซิว่าต่อจากคำนี้ไปปาฐกก็คือคนพูดเนี่ยเนาะ ปาฐกจะพูดคำว่าอะไร และจิตของผมก็เหมือนกัน ย่อมเคลื่อนกระแสความคิดคืบหน้าไปเสมอว่าพูดคำนี้แล้วต้องการจะพูดคำนั้นๆต่อไป บางขณะท่านอาจจะคิดว่าตนเองไม่มีความต้องการอะไร เช่น ขณะกำลังนั่งทอดอารมณ์สบายๆ ข้าวก็อิ่มแล้ว น้ำก็อิ่มแล้ว มีใครถามว่าท่านต้องการอะไรบ้าง เราก็ตอบไปทันทีว่าเปล่า ไม่ต้องการอะไรเลย นี่ท่านหยิบเอาอาการของจิตชั้นนอกขึ้นมาตอบ แต่ถ้าตรวจดูความรู้สึกของจิตอย่างละเอียดแล้ว ในขณะที่ท่านไม่ต้องการอะไรนั่นแหละ จิตของท่านก็กำลังต้องการ คืออย่างน้อยที่สุดก็กำลังต้องการอยู่เฉยๆ หรือต้องการไม่ให้ใครเอาอะไรมาให้อีกลองสังเกตดูให้กระชั้นจะเห็นว่าแท้จริงความคิดของจิตย่อมเป็นความต้องการอยู่ในตัว เพราะฉะนั้นตราบใดที่จิตยังคิด จิตก็ยังมีความต้องการอยู่ตราบนั้น ความต้องการนั้นถ้าพูดเป็นศัพท์เป็นแสงก็เรียกว่าความปรารถนา ทีนี้ความต้องการหรือความปรารถนานั้น แม้คนเราจะต่างจิตต่างใจที่เรียกว่านานาจิตตัง บางคนปรารถนาจะดูหนัง บางคนปรารถนาจะดูละครก็แล้วแต่แต่เมื่อเพ่งผลแห่งความปรารถนาของทุกคนแล้ว ก็คือปรารถนาความสุขเป็นดุจเดียวกัน พระนักเทศน์ชอบแสดงว่าความสุขเป็นยอดแห่งความปรารถนาของคนทั้งปวง ก็นับว่าเป็นการแสดงที่ค้านไม่ได้เลย ทำไมท่านจึงว่าความสุขเป็นยอดแห่งความปรารถนา นั่นก็เพราะว่าขึ้นชื่อว่าความปรารถนาแล้ว มันไปสุดยอดที่ความสุข สุดตรงสุขนั่นเอง ไม่ว่าใครจะปรารถนาอะไร ปรารถนาจะนั่งก็ขอให้ได้นั่งเป็นสุข ปรารถนาจะนอนก็ขอให้ได้นอนเป็นสุข ปรารถนาจะกินก็ขอให้ได้กินอย่างเป็นสุข คือมันไปสุดยอดที่สุขชั้นที่สุด แม้จะเข้าตารางก็ยังขอให้ได้อยู่เรือนขังที่สุขสบาย หรือแม้จะตายก็ขอให้ตายอย่างเป็นสุข โอ้ ว้าวเลยอันนี้เนาะ ทุกคนต้องการสุข นะครับบางคนอาจคิดว่าคนปรารถนาทุกข์ใส่ตัวก็มีอย่างเช่นคนที่กำลังด่ากันหรือต่างฝ่ายต่างทุบตีกันชุลมุนดูก็เป็นเจตนาทำในสิ่งที่นำทุกข์แต่ความจริงทั้งสองฝ่ายอยากสุขด้วยกันทั้งนั้นแหละคือในขณะที่เขาด่าอยู่นั้นเขาเห็นว่าการที่ตนได้ว่าคำเจ็บๆแสบๆกับอีกฝ่ายหนึ่งนั้นมันเป็นความสุขที่เขาด่าก็คือด่าเพื่อให้ตัวเองสุขนั่นแหละที่ตีเขาชกต่อยเขาก็อยากสุขทั้งนั้นคือเห็นว่าการได้ต่อยเขาจังๆนั่นแหละเป็นความสุขของตัวโดยในยะนี้เราจะเห็นได้ว่าความปรารถนาของคนเรานั้นสุดยอดอยู่ที่ความสุขจริงๆแต่ที่ว่าสุขสุขนี้หมายถึงความสุขในรสนิยมของผู้นั้นเองคนขยันทำงานอาบเหงื่อต่างน้ำก็อยากสุขคนเกียจคร้านงานการไม่ทำก็อยากสุขคนกินยาอายุวัฒนะให้อายุยืนก็อยากสุขคนกินยาพิษเพื่อให้ตัวตายก็อยากสุขตำรวจวิ่งไล่ผู้ร้ายก็อยากสุขเพราะสุขของตำรวจอยู่ที่การจับผู้ร้ายได้ <laughs> นะ สุขสุขจริงๆนะฮะ ฝ่ายผู้ร้ายวิ่งหนีตำรวจอย่างไม่คิดชีวิตก็อยากสุขเพราะสุขของผู้ร้ายอยู่ที่หนีตำรวจให้พ้นแม้เกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้รบกันอยู่ทุกวันนี้ตายหกสิบปีแล้วนะจ๊ะก็เพราะเรื่องอยากสุขทั้งนั้น <laughs> พวกเหนือก็คิดว่าสุขที่ตีพวกใต้ให้แตกพวกใต้ก็คิดว่าสุขอยู่ที่ตีพวกเหนือให้แตกผลที่สุดก็ฟาดกันแหลกอย่างที่หนังสือพิมพ์ลงข่าวอยู่ทุกวันตกลงว่าความสุขเป็นยอดปรารถนาของคนจริงๆเป็นไงฮะนะเข้มข้นไหมนะมันจะไม่เหมือนนะอารมณ์จะไม่เหมือนกับมงคลชีวิตเพราะมงคลชีวิตเนี่ยท่านแบบแตกธรรมโดยละเอียดนะแต่อันเนี้ยคือสรุปลัดตรึงนะแล้วก็ลงมาโป๊ะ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 ฟัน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 เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแต่ละตอนจะค่อนข้างสั้นกระชับแต่คือหมัดฮุกเลยนะครับเนาะก็หวังว่าคงจะชอบนะครับกับ อี พี นี้นะยอดปรารถนานะครับเนาะก็เดี๋ยวติดตามกันต่อไปสำหรับ อี พี หน้าแล้วกันนะครับ อี พี นี้พอแค่นี้ครับแล้วพบกันสวัสดีครับ